หน้านิดนึงโอเคค่ะอ่ะ
เออ เออ
โอเคนะ
โอเคครับ
โอเคค่ะพี่หนุ่มค่ะน้องกิฟต์ค่ะ
อ่ะค่ะงั้นขออนุญาตเริ่มที่โปรดิวเซอร์ก่อนเลยกันครับพี่วันกับโปรเจกต์นี้ครับวิมานหนามยังไงครับพี่วันวันนี้จะได้ดูกันแล้ว
ค่ะ ค่ะก็ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นแทนน้องๆทุกคนที่จะได้เห็นหนังเรื่องวิมานหนามเป็นครั้งแรก
อืม
พี่บอสเนี่ยก็ในฐานะผู้กำกับเรื่องแรกก็ตื่นเต้นลุ้นมากตื่นเต้นทุกวัน
อืม อ่าฮะ
เมื่อเช้าก็ มีการไปไหว้กันมา
อ่าฮะ
<laughs> ก็มีการก็ดีใจค่ะที่วันนี้จะได้ ให้โชว์งานของเราให้ทุกคนได้เห็นแล้ว
โปรเจกต์นี้มันมีความยากลำบากพอสมควรพี่วันกว่าจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างในฐานะโปรดิวเซอร์เป็นไงบ้างฮะเพราะมันมีหลายภาคส่วนเหลือเกิน
ค่ะจริงๆหนังทุกเรื่องก็มีความยากแหละค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้พอเราเลือกทุเรียนก็จะมีความยากเรื่อง production มีการที่จะต้องทำไปหาสวนทุเรียนสร้างบ้านขึ้นมานักแสดงทุกคนจะต้องเวิร์กช็อป เวิร์กช็อปที่ความรู้ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการทำสวนทุเรียนอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยมีการเรียกร้องพิเศษสำหรับนักแสดงทุกคนก็เลยถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างยากแล้วก็เป็นหนังที่ถ่ายทำต่างจังหวัดแทบจะทั้งหมดเลยไม่มีถ่ายในกรุงเทพเลยอะค่ะแล้วก็
อ่า
production อะไรทุกอย่างก็เรียกว่าค่อนข้างทุ่มทุนในเชิง production มาก
อ่า
บอสแล้วคะตัวของ Director Cut ที่ออกมาหลังจากที่ดูแล้ว final แล้วเป็นยังไงบ้าง ความภาคภูมิใจของเรา
ก็ จริงๆดีใจนะ เหมือนในระยะเวลาที่ทำอ่ะมันมีหลายขั้นตอนแล้วเราก็จะได้ดูทุกๆ draft แบบ draft นี้เฮ้ยเราได้เห็นการตัดต่อแล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่จะอยู่ในหนังอ่ะมันมีการแสดงแบบนี้นะแต่ละคนเล่นแบบไหน พอเราไปทำขั้นตอนต่อไปเฮ้ยใส่เพลง มันก็จะมีแบบสกอร์ที่เกิดความรู้สึกอีกแบบหนึ่งพอเราไป mix พอเราไปทำสีอะไรเงี้ยมันเหมือนเราค่อยเห็น พัฒนาการของมันอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อนข้างภูมิใจแล้วเราก็อยากให้ทุกคนได้ดูหนังเรื่องนี้มาก
แต่มันมีหลายหลายอย่างที่บอสอยากสื่อออกไปในหนังเรื่องนี้
ๆครับ
อย่างเรื่องของความเท่าเทียมเป็นยังไงฮะบอส
ครับก็จริงๆความตั้งใจแรกก็เป็นเรื่องของความเท่าเทียมครับแบบเป็นแรงบันดาลใจเลยที่จริงๆอยากจะสื่อถึงแล้วก็พยายามทำให้มันเป็นอยู่ในเรื่องที่เข้มข้นแล้วก็สนุกสนานอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าเดี๋ยวพอใครหลายๆคนที่ได้เข้าไปติดตามก็คงจะได้ประเด็นอะไรเล็กๆน้อยๆกลับมาเกี่ยวกับเรื่องความไม่เท่าเทียมก็อยากให้ลองดู
แต่ต้องปล่อย teaser อะไรมาคือกระแสตอบรับค่อนข้างแรงมากกระแสตอบรับดีมากความรู้สึกของในฐานะผู้กำกับเป็นไงครับ
ก็ ตื่นเต้นเพราะว่าตอนทำ
อ่า
trailer ก็ทำกับพี่วันแล้วก็ทีมงานหลายคนแล้วก็มันก็มีหลาย draft มากว่าเฮ้ยเราจะเล่าแค่ไหนดีเราจะให้เขาเห็น ยั่วแค่ไหนแล้วมันจะน่าดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่ง ก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ เป็นเขาเรียกอะไรนะเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะเข้าไปดูหนัง
อ่า casting นักแสดงแพ็คนี้ยากไหมฮะสำหรับบอส
ยากครับยาก อย่างเจฟอ่ะก็
<laughs> คือน้ำลายเลย
ก็เจฟเขาก็มา cast แล้วก็เหมือนวันนั้นเจฟเขาก็มาแบบงงๆเลยก็มาแบบเดี๋ยวเรามาท่องบทกันหน้างานอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เล่นกับหลายๆเคมีหลายๆแบบอย่างเงี้ยซึ่งวันนั้นเจฟเขาแบบมีเสน่ห์มากเขาเหมือนแบบมีความเป็นอารมณ์ของความเป็นศิลปินอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องพูดแต่ว่ามันออกผ่านสายตาเขาอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็โดดเด่นในเรื่องแบบนี้มากอะไรเงี้ยหรืออย่างอิงฟ้าอย่างเงี้ยก็เป็นคนที่ตอนนั้นคือดูมิสแกรนด์อยู่ แบบพี่ฟ้าประกวดอยู่แล้วเพื่อนๆอ่ะเชียร์กันบอกว่าเฮ้ยคนนี้แหละหมู
เออโม
ให้ลองติดต่อดูอะไรเงี้ยก็เลยเรียกพี่ฟ้ามาคุยกันอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าพี่ฟ้าเป็นนักแสดงที่ทุ่มเทแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่แบบเขาเข้าใจตัวละครมากๆเหมือนเป็นคนเดียวกันเลยอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนไปลองดูว่าในหนังเขาจะเล่นเป็นยังไง
เออ อ่าฮะ
รวมถึงน้องๆและพี่ๆคนอื่นๆด้วยครับก็
อ่านักแสดงบ้าง
ใช่
อ่ะมาอิงฟ้ากับต้องข้ามกระหมูก่อนค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ยังไงฮะ
ฉันไม่มีวาสนาเขาเลยจ้ะแม่ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้กระแส feedback ดีมาก
ดีมากดีมากค่ะ คือเดินไปไหนตอนนี้ก็คือเวลาออกงาน ตอนแรกก็จะมีแบบคนเรียกว่าแม่กุหลาบ ตอนนี้ก็เป็นน้องหมูแล้วเป็น airtime ของน้องหมูแบบเต็มที่เลย
อ่า
แล้วก็ เห็น feedback ที่คนเขาเอาไปเล่น cover ตัดลงแบบครีเอทีฟซึ่งมันดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกแบบหายเหนื่อยกับสิ่งที่เราตั้งใจกันมาแบบว่าหลายเดือนที่เราถ่ายเรื่องนี้ค่ะวิมานหนาม
พี่เจปะคะ
ครับผมเนี่ย
เรื่องนี้ก็ค่อนข้าง
วันนี้นิ่งผิดปกติเพราะว่าอะไรรู้ป่ะนอนไม่หลับเมื่อคืนตื่นเต้นคือเมื่อคืนนอนประมาณ2
อารมณ์เราปล่อยมาเยอะอยู่
ชั่วโมงเพราะว่าแบบว่าคิดในหัวอยู่เลยเพราะว่าไม่ได้ดูเลยไงว่าสรุปสุดท้ายแล้วมันออกมาเป็นยังไงกันแน่เขาไม่ยอมเปิดให้ผมดูนะครับเพราะก็เลยแบบมารอดูวันนี้พร้อมทุกคนเราก็ตื่นเต้นแล้วก็คิดว่ามันจะเป็นงานชิ้นหนึ่งที่มันเป็นแบบ masterpiece ของเราเลยอะแล้วก็
อืม
รอไม่ไหวแล้วที่จะเข้าไปดู
นี่ อ่ะพี่เก่ง
มาทางเรื่องพี่ไงฮะพี่เก่งเลยฮะจริงนะ
อ่ะ
ครับ
บทของเราเป็นไงฮะจบเลย
ก็ท้าทายมากๆครับ อย่างที่พี่เจฟบอก ตื่นเต้นเหมือนกันนะเมื่อคืนก็นอนแทบไม่หลับเลยครับ ก็อยากดูแล้วครับว่า จิงนะจะออกมาโลดแล่นในรูปแบบไหนครับ
แต่ซีนหนึ่งใน trailer ของเราก็กลายเป็นกระแสใน ทวิตเตอร์พอสมควรนะ
ครับ
อืม
<laughs> พูดยังไงดีครับ ก็ดีใจครับผมดีใจครับ หน้าแดงแล้ว
แต่ spoil อะไรเยอะไม่ได้ใช่ไหมลูก
ครับผม
เออโอเคพี่บอสตาแข็งแล้วนะ
เออ
อ่ะพี่
แม่สีดาค่ะ
แม่สีดากลับมาทำ
การกลับมาในรอบกี่ปีแล้วแม่เดี๋ยวนี้
จะว่าไปแล้วก็ประมาณ 30 กว่าปีนะคะ
อ่า
ก็รู้สึกว่าดีใจมากค่ะที่ได้กลับมา บ้านเกิดของตัวเองก็คือหนังใหญ่อันนี้ เพราะจริงๆแล้วแม่ก็มาจากหนังใหญ่เลยนะคะค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณทางบริษัทGDS แล้วก็น้องบอสน้องวันนะคะที่ได้เลือกแม่เนี่ยให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่รู้สึกว่าสิ่งที่ภูมิใจมากเลยน้องดากระแสแรงมากค่ะ ขอบคุณมากก็เลยอยากให้ดู
อ่า
นะคะตรงนี้ค่ะ
ค่ะแม่อ่ะพี่เตยพี่เตย
บทกับบทเสกเป็นยังไงครับพี่เต้ย
ครับ ก็อย่างที่เห็นแหละครับออกมาก็ตายเลย แต่วันนี้ได้นอนตายตาหลับแล้วครับเพราะว่าจะได้ดูพร้อมกันกับทุกคน
เออ อย่าบอกว่าเราออกมาแค่ในแบบเหมือนใน teaser นะ
เอ้ยอันนี้ไม่รู้ต้องดู
อ่
อ่า
ออกมากี่
ค่ะมานั่งกว่านี้กี่วิ
ก็ตาม teaser นั่นแหละ
เราเป็นสารตั้งต้นของสวนทุเรียนนะฮะเป็นยังไงพี่เจฟไอ้กับพี่เสกกับบทนี้กับบทพี่เสกพี่เต้ย
ก็เป็นชาวสวนครับผม
ยากไหม
ก็ลุยเองทุกอย่างผมเองก็ต้องไปศึกษาว่าวิธีการปลูกทุเรียนมันเป็นยังไงเผื่อเป็นข้อมูล ในการแบบถ่ายจริงเผื่อต้องมีปีนต้นไม้อะไรแบบนี้ครับตัดปักชำอะไรแบบนี้เราก็ต้องทำให้เป็นครับ
แต่ตอนนี้น้องเต้ยเก่งแล้วค่ะ
ค่ะ
กำลังทำไร่ทุเรียนอยู่
จริงเหรอ
แม่ก็พูดไป
ทำจริงอยู่ป่ะทำจริงอยู่ไหมพี่เต้ย
ไม่ใช่ครับ
ให้พี่เจฟกับพี่ฟ้า
ครับ
เจฟจะได้ดูกันแล้ว
ครับผมก็ฝากครับผมก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ทุกคนทำเต็มที่กันมาก แล้วก็แบบในทุกๆขั้นตอนอ่ะมันเหมือนการปลูกทุเรียนเลย มันแบบว่าละเอียดอ่อนแล้วก็แบบเต็มไปด้วยความแบบตั้งใจ แล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้จะตีแผ่เรื่องของความไม่เท่าเทียมที่เป็นแรงบันดาลใจหลักของหนังเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพศเรื่องอะไรก็ตาม แล้วก็สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนกังวลว่ามันจะดูยากไหมอะไรเงี้ยผมรับรองว่ามันดูไม่ยากเลย แล้วก็ pacing เร็วมากทุกคนจะได้แบบมันจะมีทุกอารมณ์เลยในเรื่องนี้ครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกัน แล้วก็ได้อะไรกลับไปจากโรงหนังนะครับผมก็หวังว่ามันจะเป็น message ที่ดี แล้วก็ทุกคนจะได้ enjoy สนุกกับหนังไป แน่นอนว่าในทุกช่วงแน่นอนครับผม
ค่ะก็ฝากวิมานหนามไว้ด้วยนะคะ ทุกโรงภาพยนตร์เลยก็จริง ๆ อย่างที่เจ๊บอกเลยนะคะ ความตั้งใจความทุ่มทุนการสร้างตั้งแต่เรื่องของหลังบ้านทุกอย่างคือพวกเราก็ จะบอกว่าไม่เหนื่อยก็คงไม่ใช่ มันก็เป็นการเหนื่อยที่เรารู้สึกว่าคุ้มมาก ๆ ที่มันออกมาเป็นโลกของทุเรียนที่อยากให้ทุกคนได้เข้าไปดู โดยเฉพาะผลงานด้านการแสดงของ เราด้วยนะคะ เพราะว่าก็เป็นเรื่องแรกของฟ้าด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูแต่ว่าที่สำคัญก็คืออย่ามาคนเดียว ไม่งั้นเวลาเดี๋ยวออกมาจากโรงแล้วมันรู้สึกแบบ
ไม่มีใครคุยด้วย
มันไม่มีใครให้คุยด้วยอะไรเงี้ยมันจะต้องมีการ
เลือกทีม
ใครที่ดูแล้วนะคะ ก็ฝากแบบว่าแชร์กันหน่อยละกันว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็รอดู feedback เหมือนตอนที่เราดู feedback ทาง TikTok ของแม่เนาะซีนนั้นน่ะ
แต่วันนี้ถ้าใครได้ดูรอบกาล่าห้ามแพร่งพรายนะฮะ
ห้ามแพร่งพราย
ว่าเป็นยังไงบอกความรู้สึกได้แต่อย่าบอกในเรื่อง
แล้วถ้าดีบอกต่อได้ไหม
บอกต่อได้ของนี้ต้องบอกต่อ
ได้
อ่ะพี่เต้ยพี่เสกสารตั้งต้นเหมือนกันหลายคนสงสัยในตัวละครเราฝากหน่อยค่ะ
ไม่มีอะไรก็แค่นั้นแหละครับเดี๋ยวไปดูในโรงดีกว่าครับผม ดูพร้อมกันครับผม22 สิงหาคมนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
สุดท้ายค่ะพี่บอสค่ะอยากจะฝาก message เรื่องนี้นอกจากจะตีแผ่ไปในวงกว้างของในคนดูคนไทยแล้วเรามีความคาดหวังยังไงบ้างไหมกับการแบบส่งออกหนังเรื่องนี้สามารถไหมคะพี่บอส
ก็จริงๆ ความตั้งใจเลยก็คืออยากให้คนที่ได้ดูชื่นชอบ แล้วก็อยากให้คนมาดูหนังเยอะๆ ซึ่งถ้ามันมีโอกาสไปต่างประเทศแล้วไม่มีใครที่ชมผลงานเราชื่นชมผลงานเราก็แบบยิ่งดีใจยิ่งยินดีมาก ก็ท้ายที่สุดแล้วก็คือฝากคนไทยกันก่อน อีก 3 วันกำลังจะเข้าโรงแล้ว 22 สิงหาคมครับฝากด้วยครับ
พี่วันปิดท้ายอีกทีครับพี่วัน
ค่ะ
กับเก่งกับฝากอีกที
ก็ 22 สิงหานี้นะคะวิมานหนามทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ Thank you very much. Thank you.